บอกเราก็แบบอุ้ยมันคือไม่ต้องลุ้นนะครับ ก็จะแบบ backpacker สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะครับที่ Coffs Harbour เนาะก็ check out แล้วนะครับที่โมเทลนะ วันนี้ก็แดดดีนะครับ แดดแรงเลยล่ะ เห็นไหมเอ่ยนะครับก็วันนี้จะไปกำลังข้ามถนนนะครับ จะไปกินอาหารเช้านะครับ ที่ไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่นะครับ ไม่ไกลจากโมเทลเนาะนี่ครับเป็นคาเฟ่เนาะนี่ก็สั่งกาแฟมาคนละแก้วนะครับ ของเดวิดก็เป็นกาแฟใส่กับ soy นะ แล้วก็อาหารมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเดวิดสั่งอะไรนะก็เป็น smashed อะโวคาโดนะครับ แล้วก็ขนมปังมีไข่ด้วยนะครับ กินกับ rocket salad ของผมเป็นสไตล์ของตะวันออกกลางนะครับ เป็นไข่คนเนาะกินกับ Turkish bread นะครับ แล้วก็ Spanish sausage นั่นแหละ
อือฮึ
Yeah,
Yeah, I'll see breakfast
yeah.
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเนาะก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับของทริปของเรานั่นเองนะครับเนาะ
มาถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นเรียกว่า Big Banana นะครับ ก็เป็นแบบเขาเรียกว่ากล้วยใหญ่เนาะกล้วยใหญ่เพราะว่าแถวเนี้ยแต่ก่อนก็จะเป็นแบบเขาแบบทำสวนกล้วยนะครับ ก็เลยแบบว่ามีก็เลยแบบทำให้มันใหญ่ไปเลยแบบเป็นจุดท่องเที่ยวอะครับเนาะเนี่ยมาถ่ายรูปตัวนี้กับเดวิดนั่นเองนะครับ Banana เวอยู่ตรงนี้นะ
You can go inside the big banana.
โอ้เดินทะลุได้อยู่นะ โอเคเดวิด go first.
Banana growing. What it originally looked like before they built a whole theme park <laughs> around it.
Yeah, so
That was the original Big Banana.
they even have the, oh, so it's banana behind it.
And behind it, yeah. Now there's a theme park behind it.
They do have banana the farm.
They do.
Yeah.
Yeah. I want a big banana souvenir.
Yeah, look, let's go inside, see a little bit. Oh.
Oh, they're made of bamboo, these. It's good.
Bamboo banana.
Okay.
<laughs> เดวิดก็คือซื้ออะไรนะซื้อถุงเท้ากล้วยให้นะครับอันหนึ่ง banana sock นั่นแหละ ให้อันหนึ่งนะครับ แพงอยู่นะ <laughs> 18 ดอลลาร์นะครับ ก็ หลังจากนี้เราก็คือแวะไปเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ขับรถไปที่ บารอนเบย์นะครับบารอนเบย์ก็ขึ้นชื่อเลยแหละนะครับเป็นแบบ สถานที่แบบนักท่องเที่ยวมานะครับ
ก็นะครับหลังจากที่เราไปดูสวนกล้วยใช่ไหมครับโนวา Big Banana นั่นเองก็ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับไปที่บารอนเบย์เนาะก็อยู่ทางตอนเหนือไปอีกนะครับผมก็เพิ่งขับเนาะเพราะว่าครั้งนี้ก็คือขับไม่นานเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นคนขับคนเดียวนะครับในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับเนาะบรรยากาศมาถึงตอนนี้ประมาณสักบ่ายหนึ่งกว่าๆนะครับก็หาที่จอดรถก่อนนะก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะครับจ่ายไปประมาณ5ดอลลาร์นะครับ จอดไป 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เดินมาดูร้านอาหารนะครับที่เราเคยมากินตอนประมาณสัก 3-4 ปีก่อนนะครับก็ยังอยู่นะตอนนี้มีร้านอาหารไทยด้วยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ก็คือเดินมาฝั่งของชายหาดบารอนเบย์นะครับก็คือช่วงที่เราไปเนี่ยจะมีงาน music festival ด้วยก็มีงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผู้คนนะครับวัยรุ่นแล้วก็ backpacker คือเยอะมากเลยนะครับ เมฆครึ้มๆนิดนึงนะครับท้องฟ้าไม่ใสอ่ะ ช่วงบ่ายกว่าๆนะครับชายหาดเนาะ แล้วแบบเดินไปก็แบบเจอกลิ่นแบบเขาดูด <laughs> สูบกัญชากันน่ะ <laughs> กลิ่น <laughs> ผมก็แบบ ก็ดูดกันได้เหรอแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็คือขับมาขึ้นภูเขาเนาะก็ Lighthouse นั่นเองนะครับขับวนอยู่หลายรอบมากๆเลยนะครับกว่าจะหาที่จอดได้ ก็ต้องจ่ายนะครับข้างบนเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับของ Lighthouse เนี่ยคือเก็บค่าจอดรถประมาณ8ดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณสัก200บาทนะครับก็คือจอดได้ชั่วโมงครึ่งนะครับเนาะ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศคือน้ำใสมากเลยครับเห็นแบบโอ้โห นี่ครับที่มองลงไปของบารอนเบย์นะครับเนาะ ก็จะมีปลาวาฬด้วยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวก็ปลาวาฬเนี่ยก็จะ ว่ายน้ำครับจากแอนตาร์กติกานั่นเองนะครับก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ หาอะไรกินนะครับข้างบนนั่นเองแล้วก็ คลอดลูกไหมช่วงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คือเยอะมากเลยนะครับ ประมาณสัก 20-30 ตัว นะครับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานทางเจ้าหน้าที่นะครับก็บอกเราก็แบบอุ้ย มันคือไม่ต้องลุ้นนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องเจอยังไงก็มีอยู่แล้วถ้าไม่เห็นนะครับแต่ปัญหาคือมันไกลครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็ซูมได้แค่นี้นะครับ ก็นะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยมานะครับก็ แนะนำเลยนะครับที่มาที่บารอนเบย์นะครับก็คือบารอนเบย์ก็อยู่ไม่ไกลจากโกโคสเท่าไหร่นะครับแต่ฝั่งบารอนเนี่ยก็คืออยู่ของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับโกโคสก็อยู่ฝั่งของควีนส์แลนด์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเช็คอินตอนประมาณสักบ่าย4โมงเย็นนะครับนี่ก็จะเป็น บรรยากาศในห้องนะครับที่เรากลับมาจากกินอาหารญี่ปุ่นแล้วนะครับเนาะก็สั่งมาเป็นเซตนะครับ สั่งมาเป็นเซตก็มีอันนี้ก็มีเต้าหู้นะกินกับถั่วญี่ปุ่นนะครับ ก็อาหารก็เป็นเซตก็คือแบบอร่อยนะครับสดมากเลยปลานะครับเชฟก็เป็นเชฟญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ผมก็คุยกับเดวิดว่า ก็คือเขาคุยภาษาญี่ปุ่นกันนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะครับหมูย่างเนาะ น้ำพริกเป็นน้ำพริกญี่ปุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบอร่อยนะครับเผ็ดแล้วก็กุ้งแล้วก็ มะเขือยาวนะครับมะเขือใหญ่อะ มะเขือม่วงใช่ครับมะเขือม่วงนั่นเองเนาะ ตามที่ผมบอกไปว่าเป็นเซตเมนูใช่ไหมครับเขาก็ให้เลือกอาหารจานหลักมาผมก็สั่งเป็นแซลมอนเทริยากินะครับเดวิดก็สั่งเป็นไก่ อะไรสักอย่างนึงผมก็จำไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็กินกับสลัดแล้วก็ข้าวนี่นะที่ผมบอกไปแล้วก็มิโซะซุปนะครับ บรรยากาศคือเหมือนไปกินในญี่ปุ่นอะ เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีราเมงอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารไทยคือแบบคนแน่นเลยนะครับก็คือเรา ก็เลยไม่ได้กินครับก็เลยมากินข้างบนนั่นเองนะครับเนาะ ก็หลังจากที่เรากินอาหารญี่ปุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เดินรอบๆนั่นแหละดูบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวแถวนี้เยอะไหมนะครับถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ ตามที่ผมบอกไปว่ามีงาน Music Festival นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเดินพาไปเดินฝั่งนู้นนะครับนี่ตอนกลางคืน ส่วนมากนะครับก็จะแบบ backpacker นะครับแล้วก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากเมลเบิร์นก็เยอะนะครับมาจากแอดิเลดก็เยอะเพราะว่า หลบอากาศหนาวใช่ไหมครับก็มาเจอแบบอากาศอุ่นๆที่นี่นะครับเนาะ ก็หลังจากนั้นก็คือขับรถกลับที่โรงแรมนะครับก็มาพักที่นี่1วันเองนะครับเนาะ การเดินทางของเราหลายๆวันนะครับ หลายพันกิโลในออสเตรเลียนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้นะครับที่บารอนเบย์เนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ